สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่สวนย่าสายนะครับ มาดู ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ ตามมานะครับ ครับ นี่คือหน่อไม้น้ำนะครับ ครับ วิธีการที่จะทำให้หน่อไม้น้ำโตนะครับ และสมบูรณ์นี่นะครับ จะมีกิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ กาบที่ไม่จำเป็นนะครับ เราก็ทำการงัดออกนะครับ แกะออกนะครับ เพื่อให้ไม่แย่งอาหารนะครับ ส่วนต้นที่สมบูรณ์อย่างนี้นะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ จะป่องนะครับ หน่อก็จะออกมาตรงนี้นะครับ น่าจะอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็จะ ป่องแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะชดเชยขึ้นมานะครับ ส่วนถ้าป่องแล้วจะเป็นยังไงตามมาดูนะครับ นี่นะครับ เข้ามาดูนะครับ นี่นะครับจะป่องแล้ว อันนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ วิธีการงัดก็จะ มีดนะครับแซะเข้าไปนะครับ นี่นะครับ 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 นี่ครับ ก็จะได้หน่อนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือหน่อไม้น้ำนะครับ แล้วผ่าออกมานะครับ ครับ นี่นะครับ จะอย่างนี้นะครับ กำลังอร่อยนะครับ เนื้อจะหวานกรอบนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ